สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนา เรื่อง คุณของพระรัตนตรัย ตอน พุทธคุณ
สำหรับธรรมะในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเรียกว่าพุทธคุณ สำหรับพุทธคุณนี้พวกเราเองก็ได้สวดมนต์ทำวัดทั้งเช้าทั้งเย็นกันอยู่ทุกวันอยู่แล้ว ก็คงจะได้ข้อสังเกต ในบทที่เราสวดกันอยู่เป็นประจำก็จะพบว่ามีบทของพุทธคุณนั้นอยู่ด้วย คือบทที่ขึ้นว่าอิติปิโสภควา ไล่ไปจนกระทั่งจบ ส่วนใหญ่เราสวดแล้วแต่เราไม่ค่อยได้มานั่งดูมานั่งพิจารณาว่า หัวข้อธรรมนี้เกี่ยวข้องอย่างไรหรือมีความสำคัญอย่างไร แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อสังเกตก็คือว่าอะไรที่เป็นความสำคัญ หรือเป็นหมวดธรรมที่มีความสำคัญ โบราณอาจารย์ก็มักจะนำเอาบทธรรมเหล่านั้นมารวบรวมกันไว้อยู่ในบทของธรรมวัดเช้าและก็ธรรมวัดเย็น เพื่อให้ชาวพุทธทั้งหลาย ได้มีโอกาสได้ทบทวนถึงธรรมะที่สำคัญเหล่านั้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เช่นเดียวกันสำหรับบทสวดของพุทธคุณ ซึ่งเป็นคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเรื่องที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสด้วยพระองค์เอง เนื่องจากว่าบุคคลอื่นจะให้มาทราบถึงคุณของพระองค์นั้นอย่างเต็มที่ ก็เป็นไปได้ยาก ดังนั้นคนที่จะทราบจริงๆว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีคุณอย่างไร ก็คงจะต้องเป็นตัวของพระองค์เองสำหรับพุทธคุณนั้นมีอยู่เก้าประการด้วยกัน แต่ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจว่าแต่ละประการนั้นเป็นอย่างไร เรามาทำความเข้าใจถึงความหมายของคำว่า คุณก่อน คำว่าคุณนี้ จริงๆแล้วแปลว่าความดีที่มีอยู่ประจำในสิ่งนั้น ซึ่ง ในแง่นี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านให้ความหมายว่าเป็นความดีความงามที่ควรเทิดทูนเคารพบูชา สำหรับคำว่าคุณนั้นเราให้ความหมายในสองลักษณะด้วยกัน คือหนึ่งคือความดีอย่างที่ได้กล่าวมาแล้ว อีกความหมายหนึ่งคือความหมายที่หมายถึงประโยชน์ คือถ้าหากใครก็ตามเป็นผู้ที่มีประโยชน์ เมื่อนั้นคนคนนั้นเราก็จะใช้คำว่าคุณแทนยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราไปเรียกบุคคลคนอื่นด้วยความเคารพยกย่อง เราก็อาจจะเรียกว่าคุณกอคุณขอ นั่นหมายถึงคุณกอหรือคุณขอนั้นเป็นคนที่มีประโยชน์ นี่เป็นนัยยะ เพราะฉะนั้นสำหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ที่เราเคารพนับถือบูชาท่านอยู่ เป็นเพราะว่าเหตุสองประการด้วยกันก็คือประการแรก ท่านเป็นผู้ที่สามารถสละ ราชสมบัติซึ่งเป็นความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถตัดตรงนั้นเพื่อออกบวชได้ ถือว่าเป็นคุณงามความดีของท่านที่ทำได้ยากประการหนึ่ง ส่วนประการที่สองสำคัญที่สุดเลยก็คือการที่ท่านสามารถตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คือสามารถกำจัดกิเลสที่มีอยู่ในตัวของพระองค์เอง แล้วก็ตรัสรู้ธรรมเป็นพระอรหันต์ ด้วยความเพียรอย่างยิ่งยวด นี่จึงเป็นคุณความดีของพระองค์ เพราะฉะนั้นเมื่อกล่าวถึงพุทธคุณ เท่ากับว่าเรากำลังกล่าวถึงคุณความดีในตัวของพระองค์อย่างหนึ่ง กล่าวถึงประโยชน์ที่พระองค์มีอีกอย่างหนึ่ง คำว่าประโยชน์ที่พระองค์มี หมายถึงประโยชน์ที่พระองค์มีต่อตัวของ ท่านเอง คือทำให้ตัวของท่านเองสามารถพ้นจากสังสารวัฏนี้ไปได้ กับประโยชน์อีกทางหนึ่งก็คือการที่ท่านได้ มีพระมหาเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงนำความรู้ที่ท่านได้ตรัสรู้มามาสั่งสอนเพื่อให้ชาวโลกได้พ้นทุกข์ตามท่านไปด้วย พุทธคุณประการที่หนึ่ง คือคำว่าอรหัง คำว่าอรหังนี้เป็นเนมิตกนาม คำว่าเนมิตกนามก็หมายความว่าเป็นนามที่เกิดขึ้น พร้อมกับคุณลักษณะหรือคุณสมบัติประการใดประการหนึ่ง ในกรณีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เมื่อท่านมีคุณสมบัติเป็นผู้หมดกิเลสแล้ว คำว่าอรหังนี้จึงเกิดขึ้นมาพร้อมกับการตรัสรู้ธรรมของท่านในทันที คำว่าอรหังนี้แปลได้สองนัยยะด้วยกันก็คือว่านัยยะแรกก็แปลว่าไกล หมายความว่าท่านเป็นผู้ที่ห่างไกลจากกิเลส ตรงกันข้ามกับปุถุชน อย่างพวกเราที่เป็นมนุษย์ธรรมดาสามัญ ที่ยังมีความใกล้ชิดอยู่กับกิเลส ในคำแปลที่สองคือแปลว่าควร คำว่าควรหมายถึงท่านพระองค์เป็นผู้ที่ควรแก่การเคารพสักการะกราบไหว้บูชา ที่พระองค์ควรแก่การเคารพกราบไหว้บูชาอย่างที่ว่ามาเป็นเพราะว่าพระองค์เป็นผู้ที่ไกลจากกิเลสนั่นเอง เพราะฉะนั้น ในอรหังนี้ จึงเป็นนามเหตุคำว่าเป็นนามเหตุหมายความว่าอย่างไร ก็หมายความว่าด้วยเหตุแห่งการที่พระองค์ได้หมดกิเลสนั่นเอง จะเป็นสิ่งที่นำเอาเนมิตกนามอื่นๆต่อจากนี้อีกแปดตัวด้วยกัน ซึ่งจะได้อธิบายต่อไป ตัวที่สอง พุทธคุณตัวที่สองก็คือคำว่าสัมมาสัมพุทโธ คำว่าสัมมาสัมพุทโธนั้นมีคำที่ สำคัญซึ่งจะต้องแปลความอยู่สามตัวด้วยกันก็คือ คำว่าพุทโธ แปลว่าผู้รู้ หรือผู้ตรัสรู้ คำว่าผู้ตรัสรู้คือหมายถึงว่า ไม่ได้รู้เฉยๆเนื่องจากมีคำว่าตรัสอยู่นำหน้า คำว่ารู้ในที่นี้จะมีความหมายถึงการรู้และก็การเห็นไปพร้อมๆกัน ซึ่งสิ่งที่ท่านรู้นั้นเกิดขึ้นมาจากการเห็น ในการเห็นของท่านนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ท่านได้อธิบายเอาไว้ว่า พระองค์ได้ไปเห็นสิ่งต่างๆด้วยตาของธรรมกาย เมื่อเห็นจึงรู้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม เราเองจะต้องผ่านการเห็นก่อนเสมอจึงจะรู้ได้ ถ้าหากว่าไม่มีการเห็นแล้ว ความรู้ที่เกิดขึ้นก็ไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นการไปเห็นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น พระองค์ไม่ได้เห็นด้วยตาเนื้ออย่างที่พวกเราใช้มองวัตถุต่างๆกัน แต่พระองค์เห็นกิเลสที่มีอยู่ภายในของพระองค์ได้ ด้วยตาของธรรมกายที่เราเรียกว่าธรรมจักขุ คำว่าพุทโธนี้เราจะเห็นว่ามีคำว่าสัมนำหน้า คำว่าสัมนี้หมายถึงโดยพระองค์เอง คือหมายความว่าพระองค์สามารถตรัสรู้ได้โดยที่ไม่มีใครสอน พระองค์จึงเป็นบุคคลแรกที่เข้าไปถึงสิ่งที่มวลมนุษยชาติทั้งหลายปรารถนาหรือต้องการ ก็คือความพ้นทุกข์ การที่พระองค์ไปเข้าถึงในลักษณะอย่างนี้ จึงทำให้พระองค์นั้นเป็นบุคคลแรก เหมือนกับลูกไก่ที่เจาะกระเปาะไข่ออกมาก่อนตัวอื่นๆ บุคคลที่ตามหลังมาจากนั้นไม่ว่าจะเป็นพระสาวกทั้งหลาย ล้วนแล้วแต่เป็นผู้เดินตามทางของพระองค์ทั้งสิ้น คำที่สามคือคำว่าสัมมา แปลว่าพระองค์ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแล้ว ยังเป็นการตรัสรู้โดยชอบด้วย คำว่าโดยชอบก็คือหมายความว่ามีความชอบด้วยเหตุและด้วยผล นั่นหมายความว่าสิ่งที่พระองค์ไปตรัสรู้นั้นมีเหตุและมีผลเสมอ ดังนั้นเราจึงเห็นว่าธรรมะที่พระองค์มาแสดงหลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้ว มักจะเป็นธรรมะที่มีเหตุมีผลรองรับอยู่เสมอ พวกเราเองเวลาเราฟังธรรม เราจะเห็นว่าการขยายความของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมในเรื่องใดก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีเหตุมีผลทั้งสิ้น พระพุทธศาสนาจึงเป็นศาสนาแห่งผู้มีปัญญา เพราะผู้มีปัญญารักที่จะชอบทั้งเหตุและก็ผล พุทธคุณประการที่สามคือวิชชาจรณะสัมปันโน ตรงนี้ก็มีคำสองคำที่ควรทำความรู้จักก็คือคำว่าวิชากับคำว่าจรณะ วิชานี้แปลว่าความรู้แจ้ง ซึ่งแน่นอนก็ได้มาจากความรู้ที่เกิดจากการตรัสรู้ธรรมนั่นเอง เป็นความรู้ที่เกิดขึ้นจากการรู้อันผ่านการเห็นมา เพราะฉะนั้นเห็นเห็นอะไร ท่านก็ไปเห็นสิ่งที่เป็นความมืดอยู่ภายในใจของพระองค์เองที่เราเรียกว่าอวิชชา เพราะฉะนั้นวิชานี้จึงเป็นความรู้ที่พระองค์ใช้กำจัดความมืดที่มีอยู่ในใจ หรืออวิชชา ส่วนจรณะนั้นแปลว่าธรรมอันควรประพฤติ ซึ่งหมายความว่า ไม่ว่าพระองค์จะสร้างบารมีมายาวนานเพียงใดก็ตาม พระองค์จะมีธรรมหลักๆเนี่ยที่เป็นสิ่งที่ควรประพฤติปฏิบัติตาม ติดตัวพระองค์มาข้ามภพข้ามชาติ พระองค์ได้ทำจรณะเหล่านี้จนกระทั่งนำไปสู่การตรัสรู้ธรรมหรือการได้วิชามา เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะแปลให้ง่ายขึ้น เราอาจจะกล่าวว่าจรณะนี้ก็คือธรรมที่นำไปสู่การได้วิชามานั่นเอง นี่คือ วิชาจรณะสัมปันโน พุทธคุณในประการต่อไป คือคำว่าสุขโต สุขโตแปลว่าเสด็จไปดี ซึ่งตรงนี้มีหลายนัยยะทีเดียว คำว่าเสด็จไปดีก็หมายความว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราในระหว่างที่พระองค์สร้างบารมีอยู่นั้น ในทุกๆชาติพระองค์ได้ทำความดีมาอย่างมากมาย ทั้งด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ดังนั้นด้วยการทำความดีอย่างนั้น จึงทำให้ในแต่ละชาติพระองค์ก็เสด็จไปสู่ที่ที่ดี คือที่ที่เป็นสุคติภูมิ คือที่ที่คนทั้งหลายอยากจะไป ก็คือที่สวรรค์นั่นเอง เมื่อ พ้นจากสวรรค์นั้นแล้วก็กลับลงมาสร้างบารมี บนมนุษยโลกอีก พอลงมาแล้วพระองค์ก็ทำความดีในรูปแบบเดิม ซ้ำแล้วซ้ำอีกไปทุกภพทุกชาติ เพราะฉะนั้นคติของพระองค์จึงไปสู่ที่ที่ดีเสมอ อีกประการหนึ่ง ในการทำความดีของพระองค์นั้น พระองค์พยายาม นำใจของพระองค์เนี่ยทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจของพระองค์ไปสู่เส้นทางสายกลาง หรือเส้นทางของอริยมรรค ก็คือศีลสมาธิปัญญานั่นเอง ซึ่งเส้นทางสายนี้ก็เป็นเส้นทางที่นำพระองค์ไปสู่การบรรลุมรรคผลนิพพาน นี่ก็เป็นการเสด็จไปดีอีกอย่างหนึ่ง หรือในภพชาติที่พระองค์มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เราก็จะเห็นว่าจากพุทธประวัติที่เราได้เคยศึกษากันมา ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปสู่ที่ใดก็ตาม ที่นั้นก็จะดีเสมอ ยกตัวอย่างอย่างเช่นในคราวหนึ่ง ในเมือง เวสาลี เกิดโรคระบาด ผู้คนล้มตายเป็นอันมาก กษัตริย์ของแคว้นนั้นได้อาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เสด็จไป เพราะคาดหวังว่าเมื่อพระองค์เสด็จไปแล้ว บ้านเมืองของเขาก็จะกลับมาร่มเย็นเป็นสุข โรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไป พระองค์ก็ทรงมีพระเมตตา เสด็จไปสู่เมืองนั้น เนื่องจากคุณงามความดีของพระองค์ตรงนี้นั่นเอง ทำให้เทวดาทั้งหลายเนี่ยพอทราบว่าพระองค์จะเสด็จไป จึงทำให้เกิดฝนตกใหญ่ ล้าง โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย รวมทั้งซากศพทั้งหลายที่มีอยู่เกลื่อนเมือง ให้หมดออกไป เมื่อพระองค์ไปถึงแล้ว จึงทำพระปริตร แล้วก็ให้พระอานนท์ไปพรมน้ำมนต์ ทั่วเมืองไผ่สาลี ตั้งแต่วันที่พระองค์เสด็จไปนั้น เมืองนั้นก็กลับฟื้นขึ้นมาดีเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นคำว่าเสด็จไปดีจึงมีหลากหลายความหมาย ทั้งในแง่ที่ว่าพระองค์เสด็จไปสู่สุคติ ในทุกๆภพทุกๆชาติที่พระองค์ได้สร้างบารมีมา หรือพระองค์ดำเนินกายวาจาใจของพระองค์ไปสู่อริยมรรคหรือเข้าไปสู่พระนิพพาน หรือแม้กระทั่งไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปณที่ใดก็ตามก็นำความสุขสวัสดีมาสู่ที่เหล่านั้นด้วย นี่คือความหมายของคำว่าสุขโต พุทธคุณประการต่อไปคือคำว่าโลกวิทู โลกวิทูแปลว่าพระองค์ทรงรู้แจ้งโลก คำว่าโลกในที่นี้มีความหมายค่อนข้างจะกว้าง โดยหลักใหญ่ๆแล้วเราแบ่งโลกออกมาเป็นสามส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเราเรียกว่าสังขารโลก ส่วนที่สองเราเรียกว่าสัตวโลก และส่วนที่สามเราเรียกว่าโอกาสโลก เพราะฉะนั้นคำว่าโลกในที่นี้จึงไม่ใช่หมายถึงโลกที่เราเข้าใจกัน ว่าเป็นโลกมนุษย์ที่มีสรรพสัตว์ทั้งหลายมาเกิดอยู่ แต่คำว่าโลกของพระองค์ในที่นี้นั้นกว้างขวาง มีความหมายลึกซึ้งไปกว่านั้นอีก ซึ่งเราอาจจะทำความเข้าใจง่ายๆอย่างนี้ ตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำท่านได้ให้ความหมายเอาไว้ว่า สำหรับสังขารโลก ก็คือ สังขารที่มีอาหารเป็นเครื่อง ประกอบหรือเครื่องสนับสนุนพูดง่ายๆก็คือตัวของเรานี่เอง จัดเป็นสังขารโลกอย่างหนึ่ง ส่วนสัตวโลก ตรงนี้ถ้าหากว่าจะแปลแปลว่าโลกคือหมู่สัตว์ แต่คำว่าโลกคือหมู่สัตว์ตรงนี้หมายเอาการที่พระองค์ทรงรู้ธรรมที่เป็นที่มาของจิต คือหมายถึงพระองค์ไปรู้ว่า สัตว์โลกทั้งหลายนั้นมีจิตใจเป็นอย่างไร มีกิเลสทับถมแน่นหนามากมายเพียงไหนอยู่ในใจของเขา มี การเป็นบุญเป็นบาปอยู่มากมายเพียงใด เพราะฉะนั้นคำว่าสัตวโลกนี้ก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้องอยู่กับใจภายใน นั้นเราจะเห็นแล้วว่าสังขารโลกคือร่างกายของเรา สัตวโลกคือใจของเราที่อยู่ภายในตัวของเรา ส่วนโอกาสโลกนั้นหมายถึงโลกที่เป็นที่อาศัย หรือแผ่นดินทั้งหลายที่เป็นที่รองรับการสร้างบุญบาปของสัตว์โลก ก็ได้แก่ทั้งโลกใบนี้ จักรวาลทั้งหลายที่อยู่นอกตัวเราออกไป เพราะฉะนั้นในความหมายที่ว่าพระองค์ทรงรู้แจ้งโลกนั้น จึงเป็นการรู้ในทุกๆสรรพสิ่งที่มีอยู่ในสังสารวัฏในภพสาม เพราะพระองค์ทรงรู้สิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเรา เกี่ยวข้องกับจิตใจของเรา รวมทั้งสิ่งที่อยู่นอกตัวของเราออกไป ไม่มีอะไรปิดบังพระองค์ได้เลย เพราะพระองค์เป็นผู้ที่ตรัสรู้แล้ว รู้เห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงแล้ว ในเมื่อพระองค์รู้อย่างนี้แล้ว จึงทำให้พุทธคุณในข้อต่อไป คืออนุตตโรปุริสธรรมสารถิ ซึ่งแปลว่าพระองค์เป็นสารถีผู้ฝึกสอนคนอย่างดีเยี่ยม ในเมื่อพระองค์รู้จักโลกทั้งหลายตรงนั้นคือตัวของบุคคล จิตใจของบุคคล รวมกระทั่งสิ่งที่ บุคคลนั้นไปอาศัยอยู่เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าพระองค์จึงรู้จักทุกคน รู้จักปูมหลังรู้จักว่าแต่ละคนนั้นมีอินทรีย์แก่กล้าสร้างบุญสร้างบารมีมามากน้อยแค่ไหน เมื่อพระองค์รู้อย่างนั้นแล้วพระองค์จึงฉลาดในการที่จะฝึกสอนคนเหล่านั้น เวลาฝึกพระองค์ก็จะฝึกให้ตรงกับจริตอัธยาศัยของแต่ละคนไป ยกตัวอย่างเช่น เวลาพระองค์สอนพระนันทะเนี่ย พระนันทะนั้นมีปกติ รักอยู่ในสิ่งสวยสิ่งงาม เพราะฉะนั้นเวลาพระองค์จะสอนพระองค์จึงมีกุศโลบาย เช่น ได้นำนางเทพอัปสร มาให้พระนันทะดูก่อนเนี่ยเพื่อให้เกิดความชอบอกชอบใจ แล้วพระองค์ก็ตั้งเงื่อนไข อาศัยกุศโลบายมาจนกระทั่งทำให้พระนันทะเกิดความเบื่อหน่าย ในความสวยงามได้และก็สามารถบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นความที่พระองค์เป็นผู้ฉลาด รู้แจ้งในโลกทั้งหลายเหล่านั้นจึงทำให้ พระองค์มีวิธีการในการที่จะฝึกสอนผู้อื่น จึงกลายมาเป็นพุทธคุณที่ชื่อว่าอนุตตโรปุริสธรรมสารถิคือเป็น สารถีผู้ฝึกสอนคน พุทธคุณในข้อต่อไปคือสัทธาเทวมนุษสานัง แปลว่าพระองค์ทรงเป็นบรมครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นี่เป็นเรื่องยากทีเดียวที่จะมีใครสักคนหนึ่ง สามารถที่จะเป็นครูของ มนุษย์ รวมกระทั่งผู้ที่ไม่ใช่มนุษย์เนี่ยคือพ้นจากภพภูมิของมนุษย์ไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเราพูดถึงเทวดา เราก็จะนึกถึงผู้ที่มีคุณธรรมความดีงามสูงส่ง ไม่ว่าจะเป็นเทวดาที่อยู่ในสวรรค์ชั้นต่างๆจะเป็นรูปภพอรูปภพก็ตาม แม้จะมีคุณธรรมความดีงามมากมายขนาดนั้นแล้ว แต่ก็กลับมายอมรับ เทิดทูนเคารพบูชาในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนื่องจากว่าไม่มีใครที่จะมีคุณงามความดียิ่งไปกว่าพระองค์ได้ เพราะฉะนั้นทุกๆคน ทุกๆสรรพชีวิตทั้งหลายจึงยอมรับพระองค์ให้เป็นบรมครูด้วยใจ เพราะฉะนั้นพอพระองค์เป็นบรมครูแล้ว เราจึงเห็นว่าเวลาพระองค์ปฏิบัติพุทธกิจของพระองค์ ตลอดเวลาจึงเป็นไปเพื่อการเกื้อกูลต่อสัตว์โลกทั้งสิ้น เช่น ในตอนเช้าพระองค์ออกเสด็จบิณฑบาตเมื่อไปเจอใครมีโอกาสที่จะโปรดจะสอนได้พระองค์ก็จะสอน ภาคเย็น พระองค์ก็ทรงแสดงธรรมให้กับญาติโยมสาธุชนที่เดินทางมาที่วัด หรือที่ที่พระองค์ประทับอยู่ ในตอนค่ำพระองค์ก็สั่งสอนภิกษุทั้งหลาย ให้ไปปรารภความเพียร หรือตอบคำถามที่พระภิกษุสงสัยอยู่ พอถึงเวลาเที่ยงคืน เทวดาทั้งหลายเนี่ยทั้งที่เป็นเทวดาบนพื้นมนุษย์เช่นกษัตริย์ หรือแม้กระทั่งเทวดาจริงๆเนี่ย คือมาจากสวรรค์ชั้นต่างๆ ก็ลงมาเพื่อมาทูลถามปัญหากับพระองค์ และพอตอนย่ำรุ่ง พระองค์ก็พิจารณาเวไนยสัตว์ว่าวันนี้จะมีใครที่สามารถบรรลุธรรมได้ พระองค์ก็จะเสด็จไปโปรด เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าพุทธกิจของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตั้งแต่เช้ายันค่ำ จนกระทั่งถึงวันแห่งอรุณใหม่ พระองค์ได้ทำประโยชน์แก่สัตว์โลกในฐานะของบรมครูตลอดเวลา พุทธคุณประการต่อมา คือคำว่าพุทโธ พุทโธในที่นี้แปลว่าผู้เบิกบานแล้ว ถามว่าบานเพราะอะไร ก็บานเพราะว่าพระองค์เป็นผู้ตรัสรู้แล้ว เปรียบเสมือนกับดอกบัว ในยามที่ต้องแสงก็จะ บานออก เมื่อบานออกก็มีความเบิกบานด้วยทำให้ผู้อื่นเห็นแล้วมีความเบิกบาน เช่นกัน พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วก็เหมือนกับพระองค์ได้บานออกแล้ว และในขณะเดียวกันพระองค์ก็มีความเบิกบาน ในธรรมะจากการตรัสรู้ธรรมตรงนั้นด้วย พุทธคุณประการสุดท้าย คือพุทธคุณที่ชื่อว่าภัควา ภัควานี่มีอยู่สองความหมายด้วยกัน ความหมายแรกแปลว่าหัก ความหมายที่สองแปลว่าแจก คำว่าหักหมายถึงพระองค์สามารถหักสังสารจักร คำว่าหักสังสารจักรก็หมายความว่า พวกเราเองเมื่อเกิดมาแล้วอยู่ในสังสารวัฏนี้ เกิดแล้วก็ตายไป ตายมาแล้วก็เกิดใหม่ แล้วก็วนเวียนอยู่ในสังสารวัฏนี้ไม่รู้จักหมดจากสิ้น ตราบใดที่เรายังมีกิเลสอยู่ในใจก็ต้องเกิดต้องตาย แต่ว่าพระองค์สามารถหักสังสารจักรนี้ได้ คือหยุดวงจรนี้ได้ เพราะเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้ว พระองค์จึงเป็นผู้ที่จะไม่กลับมาเกิดอีก ก็จะเสด็จไปสู่อายตนะนิพพานอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าพระองค์สามารถหักสังสารจักรได้ เมื่อหักสังสารจักรได้แล้ว ความหมายประการต่อมาก็คือทรงแจก คำว่าแจกในที่นี้หมายความว่าเป็นเพราะพระองค์รู้วิธีการ ว่าทำอย่างไรจึงจะหักสังสารจักรนั้นได้ พระองค์จึงนำความรู้เหล่านั้นมาถ่ายทอดให้กับชาวโลกทั้งหลาย โดยวิธีการที่พระองค์มีความแยบคาย อย่างที่กล่าวไปแล้วว่าพระองค์ทราบถึงจริตอัธยาศัยของบุคคล ดังนั้นพระองค์จึงสามารถที่จะแจกแจงธรรมะทั้งหลาย ที่บางครั้งเนี่ยเป็นธรรมะที่ละเอียดลึกซึ้งและมีความยาก แต่พระองค์ก็สามารถสั่งสอนให้บุคคลอื่นๆนั้นเข้าใจได้โดยง่ายได้ นี่คือความสามารถที่ยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา จากพุทธคุณทั้งเก้าประการตรงนี้เนี่ย ทำให้เราเห็นคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ว่าพระองค์นั้นเป็นแบบอย่าง ของการทำความดี เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้สวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นทำวัดเช้าหรือทำวัดเย็น เมื่อกล่าวถึงพุทธคุณคือขึ้นด้วยคำว่าอิติปิโสภควา จนกระทั่งมาจบ ในบทของอิติปิโสตรงนี้ เมื่อสวดเมื่อไหร่ก็ตาม จึงขอให้พวกเราได้น้อมนำ เอาความหมายที่วันนี้ได้รับฟังไปแล้ว เอามาตรองถึงคุณความดีของพระองค์และจะได้ยึดเอาพระองค์นั้นเป็นแบบอย่างในการทำความดี ในการสร้างบุญบารมีของพวกเราจนกว่าเราจะสามารถ กำจัดกิเลสหักสังสารจักรกลับสู่พระนิพพานได้เหมือนกับพระองค์ วันนี้ก็ขอจบเรื่องของพุทธคุณแต่เพียงเท่านี้